โอเคครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Peach Eternal กันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย Plamo ที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ SNAA 1:100 Blade King ก็มาตามสัญญานะครับ ตัวลับที่ผมบอกเอาไว้เมื่อท้ายคลิปที่แล้วเนี่ย มันก็คือเจ้า Blade King นั่นเอง อย่างที่พูดไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ย กระแสค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ผมเห็นคน pre-order กันเยอะมาก หรือว่าพอต่อเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาอวดกันในกลุ่มสนุกสนานเลยนะ แต่ว่าพอจะหาช่องคนไทยรีวิวเจ้าตัวนี้เนี่ย หาแทบไม่เจอเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอองั้น เดี๋ยวผมทำรีวิวตัวนี้ด้วยเลยละกัน ซึ่งเอาตรงๆนะครับ ผมเนี่ยรู้สึกไม่ถูกใจดีไซน์ของมันนะ ก็เลยไม่ได้ pre-order ไว้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เห็นมีคนมาขายในราคา pre-order นะครับที่ 1,090 บาทเนี่ยผมก็โอ้โหโคตรถูกเลยว่ะ สุดท้ายก็จัดมาจนได้เพื่อมาเอามาทำรีวิวนั่นเอง อีกทั้งงานของค่าย SNAA เนี่ยผมเองก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะครับว่ามันจะดีขนาดไหน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า Blade King ตัวนี้เนี่ยมันจะเจ๋งขนาดไหนไปชมกันเลยนะครับ โอเค ผมก็ประกอบเจ้า Blade King เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสารภาพเลยนะว่าพอต่อเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจกว่าที่คิดเอาไว้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวหุ่นเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะครับ อีกทั้งที่ผมชอบสุดเลยเนี่ยคือ แพ็คหลังดาบของมันเนี่ยโอ้โหมันเยอะแล้วก็ใหญ่อลังการมากเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอช่วง detail หรือว่าช่วงจุดขยับเนี่ยผมจะขออนุญาตแกะแพ็คหลังมันออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีชิ้นแหลมๆเยอะมันตำมือไง สำหรับการประกอบของเจ้า Blade King นะครับ ประกอบได้ง่ายและก็ลื่นไหลมากเลยนะครับ แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันสามารถประกบลงล็อกได้อย่างพอดี ไม่มีจุดไหนที่ผมต้องมาคว้านหรือว่าเฉือนเลยนะครับ แต่ก็แอบมีจุดที่ ยัดลงยากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือไอ้พวก ชิ้นส่วนโครงในช่วงลำตัวเนี่ย มันจะมีการยัดเดือยแท่งหนาๆเข้าไปในห่วงข้อต่อเนี่ย ซึ่งมันทำได้ค่อนข้างฟิตมากเลยนะครับ ต้องออกแรงเยอะกว่าจะกดลง คือถ้าใครมีพวกคีมปากแบนเนี่ยก็เอามาช่วยในการประกบ part พวกนี้ได้ดีมากเลยนะครับ ประหยัดแรงแล้วก็ไม่เจ็บมือด้วย แต่ว่าก่อนจะใช้เนี่ยหาเป็นผ้าบางๆนะครับ มาลองชิ้นส่วนไว้ก่อนแล้วค่อยหนีบนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวพลาสติกเนี่ยมันจะเกิดรอยขีดข่วนได้ ส่วนในเรื่องพลาสติกนะครับ ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกแบบผิวด้านๆนะครับ มีความเนียนสวยแทบจะไม่เจอตำหนิขรุขระหรือว่าหล่อเกินมาเลย แยกสีเนี่ยก็ถือว่าทำได้ครบถ้วนดีเลยนะครับ ส่วนการแปะสติกเกอร์ ก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแค่สีเขียวฟอยๆ แปะตามพวก detail เล็กๆ น้อยๆ ตามชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ ใครที่แบบ กลัวว่าจะมีการแปะสติกเกอร์ที่แบบชิ้นใหญ่ๆ เหมือน high grade ของทาง Bandai เนี่ย อันนี้นี่คือหายห่วงได้เลย และตัวนี้นะครับเป็น undergrade แทบจะทั้งตัวเลยนะครับผมรู้สึกว่าประมาณ 98% ของทั้งตัวเลยทำให้ งานที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างเนียบนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยการตัดแต่งชิ้นส่วนเนี่ยที่นานขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ตัวผมเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ 2 วันเลยนะครับ กว่าที่จะต่อเสร็จทั้งหมด เพราะว่า มัวแต่มาตัดแต่งไอ้พวกชิ้นส่วนต่างๆ ที่เป็น undergate นี่แหละ โอเค เรามาดู detail ใกล้ๆกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Blade King ตัวนี้นะ โอ้โห เรียกได้ว่า เท่สวยงามอลังการมากเลยนะครับ คือแบบมองแวบเดียวก็รู้เลยนะว่าเป็นPlamo จากทางจีนนั่นเอง <laughs> เพราะว่าจีนเนี่ยเขาจะชอบดีไซน์ให้มันมีพวก แง่งแหลมๆแบบนี้เนี่ยตามตัวค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเอาจริงตัวนี้เนี่ย ตัวหุ่นมันเองนะ มันก็ไม่ค่อยมีชิ้นส่วนที่ แหลมคมเยอะเท่าไหร่นะครับ ที่หนักๆเลยเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไอ้แพ็คหลังดาบของมันเนี่ยโอ้โหชิ้นคมๆแหลมๆเพียบเลยนะครับ ชอบตำมือ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยชอบ หุ่นที่มันเป็นดีไซน์จีน original แบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะส่วนตัวผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะดูเวอร์วังไปสักหน่อยนะ แต่ว่าผมก็ไม่หยิบมาเป็นข้อเสียนะครับ เพราะผมเห็นก็มีกลุ่มแฟนๆกลุ่มคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ย ชอบหุ่นสไตล์นี้เยอะเหมือนกันเลย อีกทั้งผมก็ยอมรับนะครับว่า เขาออกแบบตัวนี้มาได้ สวยงามมากจริงๆ โอเค เรามาดู detail ของแพ็คหลังกันบ้างนะครับแพ็คหลังเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างอลังการมากเลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้ดาบยาวสีแดงเนี่ยโอ้โหแบบ ผมลองวัดความยาวมันแล้วนะครับ มันยาวที่ 32 เกือบเกือบ32 เซนเลย คือแบบ สูงกว่าตัวหุ่นมันเองซะอีกนะครับ แล้วก็แบบพอเรา วางแพ็คหลังเป็นแนวนอนเนี่ย มันก็คล้ายๆกับยานโอไลเซอร์เหมือนกันเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแพ็คหลังของมันเนี่ยมันมีแค่ไอชิ้นเทาๆเล็กๆ แค่นี้เอง แต่ว่ามันก็จะแบบมีเป็น sub arm ยื่นออกไปนะครับ เพื่อ เอาไว้แขวนดาบต่างๆ นั่นเอง มันถึงได้ดูอลังการแบบนี้ ส่วน detail ตามชิ้นส่วนของตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมากำลังใช้ได้นะไม่ถึงกับเยอะอะไรมาก ไม่ได้เยอะแบบพวกงานค่าย In Era Plus นะครับ ที่ detail เยอะจนขี้เกียจตัดเส้นนะ แต่เอาจริงนะตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าแค่ต่อเสร็จเนี่ย ไม่จำเป็นต้องตัดเส้นก็ได้เพราะว่าตัวหุ่นมันเนี่ยมันสวยโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ ด้วย การแยกสีของมันนั่นเองนะครับ ที่แบบมันสลับสีกันสวยอ่ะมันมีมิติอ่ะ แล้วก็เจ้า Blade King เนี่ยด้วยความที่มันมีสีสันเป็นสีขาวสีฟ้าแล้วก็สีส้มตัดกันเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึง หุ่นตัวหนึ่งที่ผมรู้จักมานานมากๆแล้วนะครับ ก็คือเจ้า คุณผู้ชมรู้จักกันไหมครับ มันก็คือเทมจินนั่นเองจากเกม Virtual On นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น เกมตู้ในดวงใจของผมในสมัยเด็กๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมช่องเราเนี่ย มีใครทันเล่นเกมนี้ในห้างกันบ้างนะโหถ้าทันนี่ก็คืออายุน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับผมเลยนะครับ คือเจ้าเทมจินเนี่ยมันเป็นหุ่นที่แบบไม่ใช่กันดั้มแล้วดีไซน์มันเท่มากเลยนะครับ ผมชอบมากเลยนะ ว่าแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่าตัวนี้เนี่ยมีค่ายไหนทำเป็นพลาสติกประกอบบ้างหรือเปล่านะครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยรู้ว่ามีค่ายไหนทำเนี่ยก็สามารถแนะนำผมได้นะครับอยากต่อ โอเคเรามาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับซึ่งเจ้า Blade King ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ PC นะครับข้อต่อเป็นพลาสติกล้วนๆทั้งหมดเลยทำให้โดยรวมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความแน่นและก็แข็งแรงนะครับแต่ว่า ตอนผมเพิ่งต่อเสร็จเนี่ยผมแอบขยับเล่นไปแล้วนะครับก็รู้สึกว่ามีจุดที่แอบหลวมแล้วก็ลื่นๆอยู่เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองขยับเล่นดูทั้งตัวเลยนะครับเริ่มจากหัวเลยหมุนปึ๊บ ก็หมุนได้โดยรอบนะครับมีความฝืดอยู่แต่ว่าอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าพวกชิ้นที่เป็น ขอบหมวกของมันเนี่ยมันจะชอบไปขัดกับ ตรงขอบคอของมันนะครับ โอเคทีนี้ดูตรงไหล่นะครับเกราะไหล่ก็ งัดขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ โอเค กางแขน ปึ๊บ กางแขนได้สูงประมาณนี้นะครับ พับลงปึ๊บ หมุน โอ้โหโอ้โหดังเอียดเอียดเลย <laughs> ฝืด ของเขาแน่นจริง แขนหมุนข้างนะครับ โอเคหมุนได้โดยรอบไม่มีปัญหา ฝืดใช้ได้ งอแขนปึ๊บ โอ้งอได้ชิดแบบนี้เลยนะครับนี่ ยืดหยุ่นมาก โอเค แล้วก็ตรง ตัวข้อศอกเนี่ยไม่สามารถที่จะหมุนซ้ายขวาได้นะครับได้แค่พับขึ้นพับลงเฉยๆ แล้วก็ อันนี้เป็นข้อมือนะครับข้อมือเนี่ยสามารถที่จะเอียงไปมาได้ ประมาณนั้น หมุน ข้อมือเนี่ยถือว่า มันค่อนข้างที่จะมีความลื่นๆหลวมๆหน่อยนะครับมันไม่ได้ เสียบเข้าไปแล้วแบบล็อกแน่นเหมือนกันพลางานจีนตัวอื่นนะน่าเสียดายตรงนี้ แล้วก็โคนไหล่นะครับมันมีเป็น Butterfly Joint ซ่อนอยู่ด้วยนะครับให้เราทำการงัดมันออกมาก่อน แบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยเราก็สามารถขยับไหล่ เอียงไปเอียงมาได้เพิ่มความยืดหยุ่นนะครับ โอเคทีนี้ตรงลำตัวนะครับลำตัวก็สามารถบิดไปบิดมาแบบนี้ได้ แต่ว่าติดแค่นี้นะครับเพราะว่าชิ้นสีแดงเนี่ยมันมาโดนกับชิ้นตรงเป้านั่นเองโอเค ทีนี้ลองเงยขึ้น ปึ๊บ โอ้ เงยได้เยอะเลยนะครับ พับลง นี่ ค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นนะครับ โอเคเอียงข้าง ปึ๊บ ปึ๊บ เอียงได้เยอะนะครับแต่ว่าการเอียงข้างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแน่นนะครับมันมีความลื่นๆอยู่นะ ก็เกรงว่าถ้าเกิดขยับเล่นบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลวมได้ง่ายนะครับการเอียงเนี่ย ทีนี้ชิ้นกระโปรงนะครับกระโปรงก็สามารถขยับเล่นได้มาตรฐานเลยนะครับเหมือนกับ กระโปรงของกันพลา Bandai ทั่วไปนะครับผม กระโปรงข้าง เปิดขึ้นเปิดลง หมุน ไปมา ประมาณนี้นะครับกระโปรงหลังก็ ขยับ ขึ้นลงได้ แบบนี้เอียงได้นิดหน่อย โอเคทีนี้มาดูข้อต่อขาบ้างนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยผมขอพูดถึงโคนขาของมันหน่อยนะครับคือตัวนี้เนี่ยการเชื่อมโคนขาเนี่ยมันจะมีเป็น part ชิ้นเทาๆอันนี้นะครับซึ่ง ปกติถ้าเป็น Plamo ทั่วไปเนี่ย ไอแกนของโคนขาเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปตรงกลางใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นชิ้นสีเงินเสียบเข้าไปใกล้ๆเป้าแทนนะครับผมซึ่ง มันก็ช่วยให้เราสามารถที่จะ ขยับโคนขาได้แบบวงสวิงกว้างมากขึ้นนะครับใช้ในการจัดท่าได้ ยืดหยุ่นมากขึ้นแต่ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย แน่นสักเท่าไหร่นะครับมันมีความลื่นๆอยู่บ้างนะก็เกรงว่า ถ้าเกิดในอนาคตขยับเล่นบ่อยๆเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยแหละมันจะหลวมก่อนใครเลยนะครับ ลองกางขาปึ๊บ โอ้นี่ กางได้สูงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีความแน่นด้วย ฝืดเลยแหละ ทีนี้ลองหมุนข้างนะครับปึ๊บ หมุนได้โดยรอบนะครับแน่นด้วย ทีนี้ลองงอเข่านะครับ ปึ๊บ อ้าวเหมือนจะติดไอ้เกราะ booster ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ดันลงไม่ได้แล้ว โอเคก็จะงอเข่าได้ประมาณนี้นะครับจริงๆน่าจะงอได้มากกว่านี้แต่ว่าติดไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละ นี่นะครับเวลางอด้านหน้าเนี่ยไอ้เกราะตรงหัวเข่านะครับมันก็จะมีกิมมิคการขยับตาม การเคลื่อนไหวด้วยแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ตรงน่องของมันนะครับมันก็จะมีเป็น เกราะที่สามารถเปิดขึ้นได้เพื่อขยับ booster ที่ซ่อนอยู่ตรงน่องนะครับผมนี่แบบนี้ ซึ่งไอชิ้นสีขาวอันนี้นี่แหละที่ผมบอกว่ามันหลวมๆนะครับเนี่ยเห็นไหม มันไม่มีความฝืดความแน่นอะไรเลย แต่ผมก็ไม่ถือเป็นข้อเสียแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบ มันไม่ใช่ชิ้นส่วนสำคัญอะไรนะ ทีนี้มาดูเท้านะครับตรงเกาะข้อเท้าเนี่ยสามารถที่จะเอียงไปเอียงมานี่ยกขึ้นยกลงได้ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยแน่นมากเท่าไหร่นะ แล้วก็ ตัวเท้านะครับไม่สามารถที่จะ พับลงมาข้างล่างได้นะมันล็อกแน่นแบบนี้เลยนะอย่าไปฝืนนะครับเดี๋ยวหักเอาทำได้แค่ พับหน้าเท้ามันลงนี่ประมาณนี้ก็สุดแล้ว ดันขึ้น นี่มีหน้าเท้าอีกจังหวะนะครับสามารถพับได้ปลายเท้าโอเค ทำได้แค่หมุน ซ้ายขวา เอียงไปเอียงมา แค่นั้นคือแบบผมว่าน่าเสียดายนะเพราะว่า นี่มันก็แบบเป็น Plamo ยุคใหม่แล้วไงมันควรจะ พับเท้าลงมาได้ทั้งอันน่ะ โอเคทีนี้มาดูข้อต่อแพ็คหลังนะครับก่อนอื่นเลยขออนุญาตแกะดาบยาวเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เกะกะมาก โคตรยาว โอเคแพ็คหลังนะครับจุดขยับหลักๆก็จะมีเป็น sub arm อันใหญ่นะครับเป็นชิ้นหลักนะก็สามารถที่จะ หมุน เอียงไปเอียงมาแบบนี้ได้นะครับหรือว่าโยกมาข้างหน้าข้างหลังได้ นี่แบบนี้เลย โอเคแล้วก็จะเป็น ชิ้น นี่นะครับเป็นข้อต่อตรงนี้สามารถขยับ นี่ เป็นปีก แล้วก็ ตรงใบดาบ อันใหญ่นะครับวงนอกสามารถหมุนได้ แบบนี้ หรือว่าจะมีเป็นแกน อีกจังหวะหนึ่ง ทำให้สามารถนี่ ดัดขึ้นดัดลงได้เหมือนกัน ก็ถือว่าขยับเล่นหลากหลายมากนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยที่เก็บดาบแดงเมื่อกี้นะครับสามารถที่จะ ดัน เอียงไปเอียงมาได้ซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีเป็นข้อต่ออีกจุดสามารถ หมุนขึ้นหมุนลงได้ แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยมีความแน่นสูงมากเลยนะครับต้องออกแรงกันเยอะเลย อ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับข้อต่อจุดขยับของเจ้า Blade King ตัวนี้ซึ่งถือว่าทำได้แข็งแรงดีมากเลยนะครับบางจุดเนี่ยแน่นเกินไปจนฝืดเลยก็มีอย่างเช่นไอ้ตรง หัวไหล่เนี่ยที่แบบผมขยับบิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันลั่นเอียดๆเลยนะ แล้วก็อาจจะยังมีจุดที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับก็คือ ข้อมือ โคนขานะครับผมที่ คือมันก็ไม่ถึงกับหลวมนะครับแต่ว่ามันแน่นสู้กับจุดอื่นๆไม่ได้นั่นเองนะแล้วก็ที่ผมเสียดายสุดคือข้อเท้านะครับไม่สามารถที่จะ งอเท้าลงมาได้คือแบบโอ้โหนี่มันเป็น Plamo ยุคใหม่แล้วอะข้อต่อมันควรจะยืดหยุ่นทำแบบนี้ได้นะครับอันนี้เนี่ยน่าเสียดาย คะแนนข้อต่อของ Blade King ผมก็ให้ประมาณที่ ให้สัก8แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นเลยดาบเรียงกันเป็นตับเลยนะครับสมชื่อของมัน Blade King มันพกดาบมาเพียบเลยมีกี่คู่อะ1 2 3 4 5 2 50มีปืนอีกปืนก็แปลงเป็นดาบได้กลายเป็นมีดาบทั้งหมด11เล่มนะครับโอ้โหเล่นกันไปดิโคตรมัน และนี่คือสภาพแพ็คหลังนะครับหลังจากที่ปลดดาบออกมาเรียงกันหมดแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าเหลือแต่ก้างนะ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงจะไม่ได้พูดชื่อของดาบแต่ละเล่มนะครับเพราะว่ามันมาเป็นภาษาจีนแบบนี้เลยนะไม่มีชื่อภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะอาวุธคู่แรกเลยนะครับก็คือมีดสั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็แค่มีดเฉยๆนะเวลาจะติดตั้งเนี่ยเขาก็จะมีเป็นนี่เป็น รูสำหรับติดกับมือของตัวกันพลานะครับ แล้วก็เอาไปเสียบไว้ที่ข้อมือได้เลย อันนี้ก็ที่ผมชอบเนี่ยคือมันมี part ใสๆติดอยู่ด้วยนะทำให้มันดูคล้ายๆกับ GN Sword Bit ของ Double O Quanta หรือว่า Exia Repair 4 เลย ต่อไปนะครับก็คือมีดยาวนะครับผมซึ่งก็ความพิเศษก็คือยาวกว่ามีดสั้นเมื่อกี้เล็กน้อยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมรู้สึกชอบกว่ามีดสั้นเมื่อกี้อีกนะครับ เพราะว่าดีไซน์ดูค่อนข้างโฉบเฉี่ยวดูเท่นะ แล้วก็มีจุดที่ควรระวังหน่อยนะครับ ก็คือไอ้ตรงชิ้นสีเทาๆเนี่ย ขอบมันแหลมมากเลยนะครับ ระวังทิ่มมือนะ คู่ต่อไปนะครับก็คือมีดยาวกว่านะครับ ความพิเศษก็คือยาวกว่ามีดยาวเมื่อกี้นะ อันนี้เนี่ยดีไซน์จะดูคล้ายๆกับเป็นบูมแมลงนะครับจริงๆน่าเรียกว่าเป็นบูมแมลง ก็ถือว่าเท่ดีเหมือนกันนะครับ ชอบผ้าสีเขียวเนี่ยสวย คู่ต่อไปนะครับก็คือดาบนะครับเป็นดาบที่มีใบมีดยาวแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยดีไซน์ดูเก๋ไก๋มากเลยนะครับ ผมชอบนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีเป็น part ชิ้นเขียวๆ ใสๆประดับอยู่ด้วยเหมือนมีดสั้นอันก่อนๆนะน่าเสียดาย และดาบคู่สุดท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของเจ้า Blade King เลย มันก็คือดาบโคตรยาวนั่นเองนะครับ โอ้โหแบบยาวจริง ที่บอกไปว่าวัดแล้วเนี่ย ยาวเกือบๆ32 เซนเลยนะครับ ถ้าวางแนวตั้งเนี่ย สูงกว่าตัวหุ่นอีก <laughs> ซึ่งดาบเล่มนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเราจะต้องใช้เป็นใบดาบสีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะครับ อันนี้คือสีปกติเลยที่ให้มาในกล่องนะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อเป็นสินค้าล็อตแรกเนี่ยเขาก็จะแถมเป็นเอฟเฟกต์ใบดาบเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ผมว่ามันดูเท่ดีนะ คล้ายๆกับกันดั้มแซนร็อกเร่งความร้อนอ่ะแล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยมันเป็นสีโทนเย็นไงผมก็อยากจะให้มันมีสีโทนร้อนนะครับแซมๆเข้าไปบ้างเพื่อให้ตัวกันพลาเนี่ยมันดูเด่นมากขึ้น อาวุธต่อไปนะครับก็คือโล่นั่นเองนะครับซึ่งโล่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีกิมมิคอะไรมากมายนะครับ เวลาจะติดตั้งเนี่ยเขาก็จะมีเป็นที่จับนะครับ เสียบอยู่ก็เอามือหุ่นเนี่ยมาจับไว้ถือประมาณแบบนี้ หรือว่าจะสามารถเปลี่ยนจอยนะครับ เป็นแบบนี้นะ ติดเข้าไปปึ๊บแบบนี้เราก็เอาไปติดไว้ที่ข้างๆแขนของตัวกันพลาก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งหน้าที่หลักๆของโล่เนี่ยมันก็คือการเก็บไอ้มีดสั้นมีดยาวพวกนี้เนี่ยเอามารวมๆกันนะครับ ให้มันกลายเป็นแพ็คหลังเป็นปีกนั่นเอง และอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีด้วยก็คือปืนนั่นเองนะครับ ว้าว Blade King มีปืนด้วย โอ้โห ทีแรกนึกว่าจะมีแต่ดาบนะสำหรับปืนเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะคล้ายๆกับปืนเร็วกันนะครับ การติดตั้งก็เอามือหุ่นเสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็มันจะมีเป็นเดือยล็อกนะครับ สามารถติดข้างๆแขนเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการถือปืนนั่นเอง แล้วก็ปืนนะครับ มีกิมมิคสามารถเปิดขึ้น นี่แบบนี้ โอ้โหโคตรเท่เปิดทำไม เปิดเพื่อติดตั้งเป็นใบดาบสีเขียวอันใหญ่ อันนี้เข้าไปได้อีกนะครับลองติด ปึ๊บนี่โอ้โหแบบ ยาวอลังการมาก ไหนเทียบกับดาบแดงดิ อันไหนยาวกว่า โอ้พอๆกันเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีชิ้นส่วนเหลือในแผงค่อนข้างเยอะเลยนะครับคือ แผงส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาเป็นแผงเบิ้ลไงแล้วตัวหุ่นเนี่ยมันใช้ชิ้นส่วนพวกนั้นแค่ชิ้นเดียวนะครับก็จะเหลือเพียบนะ แต่ที่ผมว่าเด็ดที่สุดเลยนะครับก็คือ ไอ้แผงที่เป็น part ดาบสีเขียวขนาดใหญ่เนี่ย มันเหลืออยู่แบบเล่มนึงอันเบิ่มเลยนะแบบ ใครแบบอยากเอาไปโมนะผมว่าอันนี้เนี่ยคุ้มค่ามาก แล้วก็เรายังได้เป็นมืออะไหล่นะครับอีก4คู่รวม กำหมัดที่ใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็น5คู่นะครับเป็นกำหมัดเป็นกำดาบเป็นกำดาบเอียงๆเป็นเหนี่ยวไกปืนแล้วก็เป็นแบมือนะครับโอ้โหแบบ ให้มาเล่นเยอะมาก อีกทั้งเจ้า Blade King เนี่ยเขาให้ใบหน้ามันมาถึง2อันเลยนะครับก็แล้วแต่เลยว่าอยากจะใช้ใบหน้าแบบนี้หรือว่าแบบนี้นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมชอบแบบที่ใช้อยู่นะครับเพราะว่ามันดูคล้ายกับกันดั้มดี และของแถมอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Action Base อันเบิ่มเลยนะครับโอ้โหอันบักควายใหญ่มากใหญ่ประมาณฐานดาบัน2อันติดกันอ่ะ คือแบบ ไอฐานแบบนี้เนี่ยมันควรจะเอาไปใช้กับพวกตัวที่เป็น metal build ใหญ่ๆเป็นโครงเหล็กใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยแบบตัวหุ่นมันก็ ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับให้มาใหญ่ๆก็ดูอลังการดี โอเคเรามาดูในส่วนของกิมมิคกันบ้างนะครับซึ่งกิมมิคหลักๆของเจ้า Blade King เนี่ยมันก็คือเจ้าแพ็คหลังของมันนี่แหละสามารถเปลี่ยนโหมดการเก็บดาบได้2แบบนะครับโดยโหมดแรกเนี่ยก็คือโหมดมาตรฐานนะครับอันนี้เนี่ย ก็เป็นการรวมดาบมารวมๆกันไว้คล้ายๆกับปีกนะครับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับยานโอไลเซอร์เลยแล้วก็ อีกโหมดนึงเนี่ยจะเป็นการ ทำโล่เนี่ยให้มาอยู่ทางฝั่งไหล่ซ้ายนะครับแล้วก็ดาบเนี่ยจะไปเก็บไว้ที่ข้างหลังมันจะคล้ายๆกับตัว Double O Quanta ประมาณนั้น และนี่ก็คือโหมดเก็บดาบที่2นะครับเป็นการเบี่ยงโล่ให้มาอยู่ทางไหล่ซ้ายนะครับแล้วก็เรียงดาบเป็นแบบนี้แทนซึ่งอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเท่กว่าแบบที่แล้วอีกนะครับผมชอบนะเพียงแต่ว่ามันจะไม่มีพื้นที่ในการเก็บดาบยาวสีแดงนั่นเองโอเคทีนี้พูดถึงความสูงกันบ้างนะครับซึ่งเจ้า Blade King เนี่ยผมก็วัดเอาไว้แล้วนะครับโดยความสูงของมันจากปลายเท้าถึงหัวเนี่ยจะอยู่ที่ 22.5 เซนนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาถึง ด้ามดาบข้างบนเนี่ยมันจะสูง 30 เซนเลยนะครับ Eternal Star Glory In Era Plus Thunderbolt In Era Plus Aurora Master Grade Gundam Astray Red Flame ไข่ โอเค เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยก็คือ ความเท่ของมันนั่นเองนะครับไอตัวนี้เนี่ยผมพูดคำว่าเท่กับมันบ่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าดีไซน์เขาเนี่ยมาแบบโฉบเฉี่ยวมีแง่งแหลมๆค่อนข้างเยอะนะครับ ตามสไตล์งานจีน original นะครับ เรียกได้ว่าใครที่แบบเน้นเก็บพวกงานจีนสายๆนี้เนี่ยผมว่าต้องถูกใจมันแน่ๆนะครับ ขนาดผมที่เป็นคนไม่ชอบงานจีนพวกนี้เนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันทำออกมาได้สวยมากจริงๆนะครับ ส่วนในเรื่องการประกอบนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานจีนที่ประกอบได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แล้วก็มีความซับซ้อนกำลังดีประมาณ Master Grade ทั่วไปนะครับ แม้ว่าอาจจะมีบางจุดที่ผมบอกไปว่ามันยัดยากสักหน่อย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยทั้งตัวก็ถือว่าประกอบได้ลื่นไหลแทบจะไม่เจอปัญหาเลยนะครับ ส่วนในด้านข้อต่อนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเอาจริงก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะครับ อาจจะมีจุดที่ผมบ่นๆไปว่ามันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เนี่ย แต่โดยรวมมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับ และจุดขายที่เด็ดที่สุดของมันเลยนะครับ ก็คือการที่เขาให้อาวุธจำพวกดาบมาถึง 11 เล่มเลยนะครับ โอ้โห เล่นไปดีเพียบเลย ใครที่แบบเป็นสายเก็บกันพลาสายดาบเนี่ย รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ อีกทั้งเขาก็ยังให้เป็น decal น้ำนะครับ มาแปะตามตัวกันพลาเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับผมใครอยากจะเพิ่มลวดลายส่วนไหนก็จัดไปได้เลยนะครับ และข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือเขาให้ฐาน Action Base อันบักควายมาเลยนะครับ โอ้โห แบบใหญ่มาก คือเอาจริงนะ ตัว Blade King เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ฐานนะครับ เพราะว่ามันยืนได้แข็งแรงดีอยู่แล้ว ฐานอันนี้เนี่ยผมว่าเอาไปใช้กับพวกงาน Daban ที่เป็น Metal Build อลังการอลังการดีกว่านะ โอเค ทีนี้พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็มีข้อเสียไม่กี่อย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันมี part ที่เป็นปลายแหลมๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เนี่ยเวลาเราจับเล่นมันก็จะชอบ ทิ่มมือตำมือได้นะครับ ถ้าเกิดเป็น น้องๆหนูๆที่ยังตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้ และข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับ ที่ผมคิดว่าหนักหนาที่สุดเลยของมันเนี่ยก็คือ คู่มือของมันเนี่ยบอกชิ้นส่วนมั่วมากๆเลยนะครับ คือจริงๆมันก็ไม่ได้มั่วอะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่ามันชอบบอกเลขผิดไงบางทีแบบ ประกอบแล้วมันบอกเลข 12 13 อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเป็น 14 15 อะไรประมาณนั้น ก็คือตัวอักษรแผงเนี่ยมันยังถูกอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณเกิดงงขึ้นมาเนี่ยก็แค่ไปหยิบแผงนั้นมาแล้วก็ลองไล่ๆดูนะครับว่า ชิ้นส่วนเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่า อันนี้นี่คือไม่เป็นปัญหามาก แต่ว่ามันมีบางจุดนะครับที่ ผมอยากจะเตือนแบบโดยเฉพาะเลยเนี่ยก็คือนี่ขั้นตอนนี้นะครับ 041 เนี่ย ชิ้นนี้เนี่ย มันไม่บอกว่ามันคือชิ้นเลขที่เท่าไหร่ด้วยซ้ำนะครับเนี่ยต้องมางมกันเองผมระบุเอาไว้นะครับด้วยดินสอเนี่ยว่า A28 นะตรงนี้ และก็ เป็นชิ้นโล่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ในคู่มือมันเขียนว่า M2 M3 แต่จริงๆแล้วมันคือ N12 กับ N13 นะครับโอ้โหแบบโคตรชวนงงเลยเราก็แบบเอ๊ะ ทำไม แผง M2 M3 เนี่ยมันไม่มีเหลือแล้วอะไรก็งงไงเนี่ยเห็นไหมคู่มือมันห่วยไงอันนี้นี่คือต้องปรับปรุงอย่างโดยด่วนเลยนะครับ สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับเจ้า Blade King ตัวนี้นะครับก็คือ 10 คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับ SNAA Blade King ตัวนี้เนี่ยก็ถือเป็นโมจีนอีกตัวที่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับมันมีคุณภาพดีมากต่อเสร็จแล้วเท่แข็งแรงแล้วก็มีอาวุธให้มาค่อนข้างเยอะนะครับใครที่แบบเป็นพวกสายบ้าดาบกันพลามีดาบเนี่ยโอ้โหแบบเล่นกันโคตรมันผมบอกเลยแม้ว่าตัวกันพลาเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งผมก็ไม่ถือว่าเป็นข้อเสียที่ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ที่มันร้ายแรงจริงๆเนี่ยก็คือไอ้คู่มือของมันนี่แหละ <laughs> ที่แบบมันชวนงงมันชอบบอกเลขผิดนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดคุณ หาชิ้นส่วนไม่เจอเนี่ยให้หยิบแผงนั้นมาดูนะครับแล้วก็ลองไล่ๆดูว่า ชิ้นส่วนที่มันเหมือนกับในคู่มือเนี่ยมันอยู่ในจุดไหนก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับ
ส่วนในเรื่องราคานะครับเจ้า Blade King เนี่ยผมก็ซื้อมาที่ 1,090 บาทนะครับเรียกได้ว่าเป็นราคา Pre-order เลยนะครับคือปกติที่เห็นขายกันทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 1,100 1,200 1,300 นะครับคือแบบมันเป็นราคาที่ผมว่าโคตรจะคุ้มค่าเลยนะครับกันพลาตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ราคาแค่พันต้นๆเองแบบ ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยคนถึงหันไปเล่นงานจีนกันเยอะมากเลยนะครับ
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว SNAA Blade King ตัวนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยกระแสมันค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมเห็นคนแย่งกัน pre-order เยอะมากๆเลยแต่กลับกันพอเป็นจะดูรีวิวเนี่ย หาช่องคนไทยที่รีวิวตัวนี้เนี่ยได้น้อยมากๆเลยนะครับผมก็แบบ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมทำเองแล้วกันคือแบบอยากจะให้คุณผู้ชมที่กำลังแบบ ลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมได้รู้ข้อดีข้อเสียของมันนะครับเพื่อที่จะได้ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะซื้อมันดีหรือเปล่า โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเลยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ